สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ คลิปนี้ก็จะฝากถึงน้องปอน แล้วก็โกโกไลท์นะฮะ นี่ เอฟ ซี ทุเรียนลูกใหญ่มากเลย เอฟ ซี มันแบบโคตรใหญ่เลยนะ ผมมานั่งอยู่ใกล้ๆทุเรียนก่อน ความสุขมาก <laughs> โอ้ยรีบมานะน้องปอน อยากแกะมากเลย ดูโคตรใหญ่เลย เอฟ ซี คือลูกใหญ่มาก แล้วก็เป็นทุเรียนที่ หอม อยากกินแล้วนะ เอฟ ซี น้องปอน มาซะเด้อ โอ้โห ทุเรียน อ้าวหมาก็อยากกินเหรอ นี่ เอฟ ซี ไอ้หลงก็ตามมาด้วย นี่นะครับก็ ฝากคลิปนี้ถึงโกโกไลท์ นะครับ น้องปอน นะครับ น้องก้าว ให้รีบมาหามาบ้านผมด่วนเลย นะครับ ถ้าไม่มาภายในวันนี้อาจจะหมด ได้ นะ เป็นอะไรที่ไม่เคยไม่เคย ส่วนใหญ่นะ เท่าที่ มี เอฟ ซี เคยส่งทุเรียนมาให้กินเนี่ย ไม่มีหรือเปล่าวะ
ไม่มีใครส่งทุเรียนเจ้ากิน
ไม่เคยมีด้วยเนาะ ไม่เคยมีนะ เอฟ ซี ไม่ไม่เคยมี เอฟ ซี ส่งทุเรียนมาให้กิน ส่วนใหญ่ซื้อกินเองอะ่ะ แบบซื้อเยอะที่สุดก็คือหนึ่งลูก หนึ่งลูกประมาณลูกเท่านี้แหละ เราซื้อวันนั้นอะ ลูกเล็กๆนี่แหละ เอฟ ซี อ่าวันนั้นที่เราซื้อน่ะ เป็นทุเรียนดิบดิบเนาะ ซึ่งเราซื้อมาในราคา สองร้อยกว่าบาทนะ เอฟ ซี วันนั้นนะครับ ซึ่งลูกเล็กเล็กกว่านี้อีกนะ เอฟ ซี เล็กกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่นะ เอฟ ซี เป็นทุเรียนไซส์ใหญ่โอ้ยผมมีความ สุขที่ได้เห็นทุเรียน โอ้ แค่ได้นั่งอยู่ใกล้ๆก็มีความสุขแล้วนะ เอฟ ซี <laughs> ใช่นั่งดมทั้งคืน คือเราก็ใจหนึ่งเราก็อยากแกะชิมเลย แต่ว่าน้องปอนยังมาไม่ถึงนะ เอฟ ซี เราก็ต้องรอก่อน
ถ่ายวิดีโอคอลกินรอดีกว่า
เราเรากินรอเลยดีไหม คือเราเราแบ่งให้ เก็บไว้ให้ปอนสักครึ่งภูอะไรอย่างนี้นะ
ต่อหน้าน้องปอนไงถ่ายวิดีโอคอล
อืม เราวิดีโอคอลแล้วโทรหาปอนเนี่ยมันน่าจะอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ติดเลยนี่ <laughs> เออ เอฟ ซี เป็นทุเรียนที่ สวยงามมากเลย นะครับ หอมมากเลย นะฮะ เอฟ ซี กลิ่นดีมากเลย อือหือลูกใหญ่มากเลย ลูกนี้มันกี่กิโลวะเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
วิ ไม่ไปไหนเลยเหรอ
ไม่ไปไหนเลยนั่งเฝ้าเลย
เฝ้าทุเรียนเลยเหรอเนี่ย
<laughs> เนี่ยคายหลงยังไม่ไปไหนเลยหลงก็มาเฝ้าด้วยนะ <laughs>
คืนนี้เราต้องมานอนเฝ้า
จริงทุเรียนเนี่ยผมกินกับข้าวนะ ผมกินใส่ข้าวเหนียวนะ ใช่
ดูแล้วก็ไม่เบื่อเลย
ผม ผมกินใส่ข้าวเหนียวนะอร่อย ชอบเลยถ้ากินใส่ข้าวเหนียวนี่ อ่ะก็ฝากคลิปนี้ถึงเจ้าปอนเจ้าก้าวนะ ให้รีบมานะครับเพราะว่าเพื่อนๆน้ำลายหกกันแล้ว นะครับ เราเออทุเรียนเนี่ยเห็น อ่าคุณแม่เนาะคุณแม่ คุณแม่เพื่อนบอกว่าให้แบ่ง ให้แบ่งอ่า พี่บ่าวหนึ่งลูกพี่เอกหนึ่งลูก นะครับ ผมไม่รู้ว่ามัน ใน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 ความคิดของผมนะผมว่าอยากจะ อยากจะแกะออกมาแล้วแบ่ง อยากจะแกะออกมาแล้วแบ่งกันกิน ให้เท่าๆกันนะนะ นะสมมุติว่าผ่าออกมาลูกนี้ใช่ไหม สมมติว่าผ่าออกมาลูกนี้ก็แบ่งให้เท่าๆกัน เรามีทั้งหมดกี่คนนะ หก เจ็ดแปด เรามีทั้งหมดแปดคนนะแปด แปดคนนะครับ เรามีทั้งหมดแปดคนเราก็จะแบ่งให้เท่าๆกัน นะครับหรือหรือยังไงหรือจะ แบ่งกันเป็นคนละลูกเลยหรือว่ายังไง หรือว่าชั่งกิโลแบ่งกัน เราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงใน เอฟ ซี มันถึงจะลงตัว เห็นคุณแม่เพื่อนบอกว่าอยากแบ่งให้พี่เอกหนึ่งลูกเพื่อไปกลับเอากลับไปกินกับภรรยา แล้วก็แบ่งให้พี่บ่าวหนึ่งลูกเอากลับไปกินกับคุณแม่ ผมไอ้ไอ้ที่พูดเนี่ยคือผมกลัวพี่เอกกับพี่บ่าวเนี่ยจะได้น้อยเพราะว่าถ้าแบ่งไปคนละลูกเนี่ยเหมือนเหมือนพี่เอกกับพี่บ่าวเนี่ยจะได้น้อย นะแต่ถ้าแบ่งเท่าๆกันอ่ะเราเอามาชั่งกิโลแล้วก็เราเราผ่าออกมาแล้วเอาเอาภูมันมาชั่งกิโลเนี่ย แล้วก็แบ่งทั้งแปดคนเนี่ยให้เท่ากันเนี่ยมันมัน มันจะได้มันจะได้เยอะเยอะ มันจะได้เท่ากันหมด อันนี้นะความคิดของผมนะแต่ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่อันคุณแม่เลยเนาะ ถ้าอยากแบ่งให้พี่บ่าวกับพี่เอกคนละลูกเราก็ให้ให้เขาลูกอันใหญ่ๆหน่อย เพื่อให้เขาไปกินกับครอบครัวส่วนเราก็ กินกับ เพื่อนๆอยู่ที่นี่นะ เอฟ ซี กินกับเพื่อนๆอยู่ที่นี่เราก็จะไม่กินหมดไว้ภายในวันเดียวนะเราก็อาจจะกินวันละลูก สองลูกวันละสองลูกอ่ะ เราอาจจะกินวันละลูก โอ้มีความสุขมากเลย เอฟ ซี แค่ได้นั่งใกล้ก็รู้สึกดีแล้ว หมาหลง หนูก็อยากกินทุเรียนด้วยเหรอใช่หรือเปล่าหมาที่ไหนกินทุเรียน เฮ้ยหมามันไม่กินหรอกทุเรียนน่ะ โอ้ หมามานอนเฝ้าทุเรียนเฉยเลย โอ้โหอย่าให้เขาขโมยไปนะลูก ทุเรียนมันแพงนะเข้าใจไหม เออโอ้ไหนไหนมาดูนี่โอ้หมาแล้วเนี่ยโอ้แต่แล้วหมาไอ้หมาหลงแล้วเนี่ย โอ้ใช่หมาตัวที่อยู่ตรงแท้งน้ำตรงกอกไหม ตอนนั้นรู้สึกว่าหนาวหนาวร้องแว่แว่แว่ให้ช่วยอยู่ ดูดิตอนนี้มันโตแล้วเนี่ยมันลืมตัวแล้วมั้งนี่ ลืมแล้วเนี่ย จำได้หรือเปล่าตอนพ่อเอาหนูดูอยู่ตรงแท้งน้ำน่ะ ตัวเล็กๆเท่าแขนนี่นึกว่าลูกหนู ที่ไหนได้ลูกหมา <laughs> เออ อ่ะฝากคลิปนี้ถึงเจ้าเก้าเจ้าปอนนะฮะ ให้รีบมานะครับถ้า ถ้าไม่มาก็ เดี๋ยวผมจะกินแล้วก็โทรวิดีโอคอลหาน้องปอนก็กลืนน้ำลายเอา นะครับ <laughs> เออเอาฝากคลิปนี้ถึงโกโกไลท์นะ แล้วก็ น้องปอนด่วนเลยเห็นคลิปนี้แล้วก็ มาซะแล้วตอนแรกบอกว่าจะมาวันนี้ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยเนาะ ใช่ถ้าไม่เห็นหรอกน้องไอกินกินกินโชว์เลยเนาะ
ใช่ ต้องบอกว่าอย่ามาช้านะ
ถ้ามาช้าเดี๋ยว
เพราะว่าทุเรียนหอมมากข้างในมันถ้าถ้าไว้นานๆเดี๋ยวมันจะเละนะ
ถ้าถ้าเราไม่รีบ ถ้าเราไม่รีบกินเดี๋ยวมันจะเละเนาะเดี๋ยวมัน่
ใช
จะเดี๋ยวมันจะเสียเนาะ
ต้องรีบมานะคะ ฝากคลิปนี้ด้วย
เออโอเคอ่ะ ฝากไว้ตอนนี้ครับผมสวัสดีครับ